จันทร์กลางใจ Blossom Moon เขียนโดย นงนาทตอนที่ 13 ก้างสองชิ้น แสงแรกจากดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า จนอากาศเริ่มร้อน เจ้าของสถานที่ร่มรื่นริมน้ำแห่งบ้านพุทธพิชยา วิ่งวนผ่านมายังบ้านพักหลังใหญ่ ที่เคยมีใครคนหนึ่ง นอนหลับไหลอยู่บนเตียงนุ่มเมื่อหลายวันก่อน ร่างสูงโปร่งโทรมไปด้วยเหงื่อ ออกวิ่งในยามฟ้าสางตามปกติ ใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มสดใส แสดงความวิตกกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ใจหลุดลอยออกจากส้นเท้าที่กำลังก้าวกระแทกลงพื้นไปสู่ห้วงแห่งความคิดอันสับสน เขาจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่านะ ถามตัวเองย้ำๆเป็นครั้งที่ร้อย นับจากเห็นคลิปสัมภาษณ์ของเธอคนนั้นกับคนรักเก่าในโซเชียล Morning จ้าแคลร์หิวหรือยัง วันนี้น้าทำ breakfast ให้กินนะ ผู้ช่วยตัวเล็กหน้าตาจิ้มลิ้ม ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มอันสดใส เมื่อเห็นเจ้านายที่เธอแอบรัก กลับเข้ามาถึงบ้านพัก แต่ใบหน้าหล่อเซอร์ที่เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อกลับไม่ส่งยิ้มตอบมาให้ เราไปอาบน้ำก่อนนะ แคลร์ตอบเพียงสั้นๆ แล้วรีบเดินขึ้นห้องพักไป2 วันผ่านมาแล้วที่แคลร์ดูมีเรื่องกังวลใจ จนทำให้นีน่าลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษ หวังจะให้แคลร์รับรู้ว่ามีอยู่ตรงนี้หนึ่งคนที่พร้อมดูแลและรับฟังทุกปัญหาจากแคลร์เสมอ แต่ความใส่ใจของนีน่าดูจะไร้ผล แคลร์เพียงแค่จิบน้ำส้มสดที่นีน่าลงมือคั้น และตักข้าวต้มธัญพืชที่เธอเพิ่งหัดทำเข้าปากไป 2-3 คำเท่านั้น ก่อนจะยกกาแฟขึ้นมาดื่ม แล้วขอตัวออกไปดูความคืบหน้าของสวนในส่วนต่อขยายที่เริ่มปรับภูมิทัศน์ไปเมื่อ2 เดือนก่อน จันทรานีหยิบชุดเดรสลายดอกสีสันสดใส ออกมาจากตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่ ภายในห้องแต่งตัวกว้างหลายตารางเมตร ทั้งหมด 5 ชุด นำมาวางทาบไว้ที่ลำตัว พร้อมกับส่องกระจกหมุนไปมาอย่างอารมณ์ดี วันนี้จะใส่อะไรดีนะ ถึงจะช่วยขับผิวสีน้ำผึ้งของเธอให้ดูสวย หลังจากลองทาบเปลี่ยนสลับไปมาอยู่นาน เธอตัดสินใจหยิบเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนเอวสูง ที่มีรอยขาดตรงต้นขาขึ้นมาใส่ เดรส5ตัวที่เลือกมา อาจจะทำให้เธอดูเป็นผู้ใหญ่มากเกินไป ใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนดีกว่า จะได้ดูเด็กลงมาหน่อย เลือกชุดเสร็จ เธอก็โทรไปหาคนที่เป็นข้ออ้างให้กับเธอในวันนี้ แต่กว่าเจ้าตัวจะรับสายก็ต้องโทรย้ำอยู่หลายครั้งทีเดียว เพิ่งตื่นล่ะคะระดี จันทรานีกระเซ้าน้องสาวของแฟนเก่าอย่างคนที่คุ้นเคย โทษทีค่ะพี่จัน เมื่อคืนระดีปาร์ตี้หนักไปหน่อย เสียงงัวเงียตอบรับ พร้อมกับบิดขี้เกียจจนเอวแทบหัก แต่ก็ยังไม่อยากจะลืมตาตื่น แล้วพอนึกได้ว่าวันนี้มีภารกิจพิชิตหัวใจว่าที่พี่สะใภ้กลับคืนมาให้พี่ชาย เธอจึงรีบดันตัวเองขึ้นจากเตียงหนานุ่มขนาดคิงไซส์ หลังจากอาบน้ำแต่งตัวด้วยกางเกงยีนเสื้อยืดแบบสบายๆราคาหลายหมื่น ธันรดีฉีดพรมน้ำหอมราคาแพงจนกลิ่นฟุ้ง ฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี ราวกับว่าวันนี้กำลังมีเรื่องอะไรดีๆรอเธออยู่ รอละดีนานไหมคะ ธันรดีเอ่ยขึ้นอย่างรู้สึกผิด เมื่อเข้ามานั่งในรถสปอร์ตสีขาวประทุนแดงคันใหญ่ของจันทรานี นานค่ะ จันทรานีแกล้งพูดและอมยิ้ม ระดีขอโทษนะคะพี่จันคนสวย เดี๋ยววันนี้ระดีเลี้ยงพี่ทั้งวันเป็นการทดแทนก็แล้วกันนะคะ พี่ล้อเล่น พี่ไม่ได้โกรธหรอกค่ะ จันทรานีหัวเราะน้อยๆให้กับนิสัยรวยของธันรดีที่ชอบแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยเงิน วันนี้จันทรานีจะโกรธใครลงในเมื่อเธออารมณ์ดีออกอย่างนี้ สงสัยจะเป็นเพราะกลิ่นของดอกพุธในสวนตรงระเบียงคอนโดที่ออกดอกเต็มต้นส่งกลิ่นหอมอบอวลตั้งแต่เช้า จึงทำให้เธออารมณ์ดีเป็นพิเศษ พี่จันน่ารักที่สุด ทำยังไงนะระดีถึงจะได้พี่มาเป็นคนในครอบครัว จันทรานียิ้มเจือน นิ่งไปเมื่อได้ฟังคำของธันรดี ในขณะขับรถมุ่งหน้าสู่บ้านพุทธพิชยา เธอเผลอคิดถึงคนที่เคยต้องการให้เธอเข้าไปเป็นคนในครอบครัวเช่นกัน
ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่ผมใจดี น้องสาวสองคนก็น่ารัก
ทาราพูดด้วยรอยยิ้มในระหว่างที่เขากำลังพาจันทรานีไปแนะนำให้คนในครอบครัวได้รู้จัก หลังจากที่คบหากันมาสักระยะ เขาก็มั่นใจจนอยากให้ครอบครัวได้รับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย ค่ะ แต่จัน ยังไม่ทันที่เธอจะเอ่ยความกังวลใจออกมาในฐานะผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งกำลังจะเข้าไปพบพ่อแม่ของฝ่ายชายที่เป็นถึงมหาเศรษฐีอันดับต้นของประเทศเป็นครั้งแรก ทาราละมือจากพวงมาลัยรถสปอร์ตนำเข้าราคาหลายสิบล้าน มากุมมือของแฟนสาวเอาไว้ แล้วพูดขึ้นว่า
ทำตัวสบายๆนะครับจัน แค่เป็นตัวคุณอย่างที่เป็นแค่นี้ก็ดีเกินพอแล้ว คุณคือคนที่ผมอยากให้มาเป็นคนในครอบครัว และผมมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องยินดีต้อนรับคุณอย่างแน่นอน
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยทำให้จันทรานีต้องระแวงสงสัย ไม่ว่าจะมีปัญหากันอย่างไร เขาก็ไม่เคยนอกใจเธอเลยสักครั้ง เขายืนยันหนักแน่นกับเธอมาโดยตลอด ว่ามีเพียงเธอเท่านั้นที่เขาต้องการจะให้มาเป็นคนในครอบครัว ที่นี่ใช่ไหมคะ ธันรดีเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นร้านกาแฟสีขาวหลังคาทรงปั้นหยา ตกแต่งประดับประดาด้วยลวดลายไม้ฉลุ ซุกซ่อนตัวอยู่ภายใต้กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ใหญ่ซึ่งคุณพุทธพิชยาเจ้าของรีสอร์ทออกแบบตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ใช่ค่ะ จันทรานียิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดี สวยคลาสสิกจังเลยค่ะ เราไปหากาแฟกินกันดีกว่า แต่วันนี้พี่จันต้องให้ระดีเลี้ยงนะคะ พูดแล้วธันรดีก็รีบก้าวลงจากรถไปอย่างไม่รอช้า อันนี้เป็นโบรชัวร์ตัวใหม่นะคะพี่เอ ตอนนี้เรามีแพ็กเกจคอร์สปรับสมดุลล้างสารพิษ พร้อมห้องพักแบบใหม่ น่าอยากให้พี่เอลองอ่านรายละเอียดดู สงสัยตรงไหนก็ถามหน้าได้เลย เวลาลูกค้าถามจะได้แนะนำถูก ฝากพี่เอช่วยโปรโมทให้หน้าด้วยนะคะ ผู้ช่วยตัวเล็กเจ้าของผมหยักศกกับใบหน้าจิ้มลิ้มกำลังสั่งงานพนักงานภายในร้านอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่กิริยาอาการนั้นแสนน่ารัก ทันทีที่ธันรดีเห็นภาพนั้น เธอก็อดที่จะนึกชื่นชมไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง ตัวเล็กนิดเดียว แต่เวลาทำงานดูจริงจังตั้งใจ ต่างจากธันรดีลิบลับที่ไม่เคยคิดแม้แต่จะไปทำงาน สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ นีน่ารีบกล่าวต้อนรับ พร้อมกับขยับหลบทางให้ลูกค้าสาวสวย ที่ดูแวบเดียวก็รู้ว่ารวยระดับไฮโซ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ไม่มีสักชิ้นที่ไม่ใช่ของแบรนด์เนมชื่อดัง มีอะไรแนะนำบ้างคะ ธันรดีอมยิ้ม ส่งสายตาแห่งความเป็นมิตรไปให้ พร้อมกับขยับเดินเข้าไปใกล้ ใครจะไปคาดคิดว่ารีสอร์ทชานเมืองแบบนี้ จะมีผู้หญิงตัวเล็กหน้าตาน่ารักขนาดนี้ทำงานอยู่ด้วย นีน่ารีบเสนอตัวเข้าช่วย แม้ว่าเธอจะไม่มีหน้าที่ดูแลร้านกาแฟแห่งนี้เท่าไหร่นัก แต่เธอก็พอจะรู้ว่าเมนูแนะนำของที่นี่คือ white chocolate มอคค่าที่เจ้าของร้านติดอกติดใจเป็นนักหนา ไม่รู้ว่าติดใจที่รสชาติของกาแฟ หรือเพราะอะไรกันแน่ที่ทำให้ติดใจ พี่จัน นีน่าทักทายขึ้นเสียงดังเมื่อเห็นซุปเปอร์สตาร์สาวคนสวยเดินผ่านประตูร้านเข้ามา จันทรานียิ้มกว้าง ก่อนจะทำหน้าที่แนะนำให้สองสาวได้รู้จักกัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณนีน่า ธันรดียื่นมือเรียวสวยของเธอออกมา พร้อมส่งสายตาหวานไปให้ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ คุณรดี นีน่ายิ้มตาหยีส่งกลับไป เมื่อคนตัวเล็กยื่นมือมาจับ สองมือนุ่มสัมผัสกัน ความรู้สึกบางอย่างก็พุ่งพล่านเข้าไปที่หัวใจของธันรดี จันทรานีปล่อยให้นีน่าแนะนำบริการของรีสอร์ทให้กับแขกคนใหม่ผู้มาเยือน ส่วนตัวเธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำ หลังจากทำธุระเสร็จก็ไม่ลืมชะเง้อหาคนที่เธออยากพบ หยิบมือถือขึ้นมา 2-3 ครั้ง ลังเลใจอยู่ว่าจะส่งข้อความไปบอกยายเด็กเซอร์ของเธอดีไหม ว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ที่รีสอร์ท มองหาใครอยู่ล่ะคะ ร่างสูงโปร่งแอบย่องเข้ามาจากด้านหลัง ยื่นหน้าเข้ามาจนใกล้ พูดขึ้นเบาๆด้วยความดีใจอย่างเป็นที่สุด จันทรานีสะดุ้งตกใจ รีบหันหลังกลับไปหาต้นเสียง เมื่อเห็นว่าเป็นคนที่เธอกำลังมองหา ก็หลุดยิ้มกว้างออกมาอย่างไม่รู้ตัว เปล่าสักหน่อย ทั้งๆที่ดีใจ แถมเขินจนหน้าแดง แต่ซุปเปอร์สตาร์คนสวย กลับแกล้งปั้นหน้านิ่ง วางมาดเอาไว้อยู่เช่นเดิม ล่ะคะ แล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะคะ แคลร์ส่งยิ้มกว้างอย่างมีเสน่ห์ไปให้ ยิ้มแบบที่ทำให้จันทรานีต้องใจสั่น จนเธอเผลอหลุดปากออกไปว่า บ้า พูดเบาๆ แล้วก็ค้อนควับไปหนึ่งที รีบหันหลังเดินหนี แต่ยายเด็กเซอร์ของเธอเดินตามมาติดๆ แล้วพูดเสียงเบาพอให้ได้ยินกันแค่สองคน คิดถึงนะ ก่อนจะรีบเดินไปที่ประตูร้าน เพื่อทำหน้าที่บริการ เปิดประตูให้ซุปเปอร์สตาร์คนสวย พร้อมทำท่าโค้งคำนับ จันทรานีเขินอายจนแทบจะหุบยิ้มไม่ได้ แต่ก็ต้องพยายามทำหน้าให้เป็นปกติ เมื่อเดินกลับมาถึงที่โต๊ะ อ้าว แคลร์ไหนว่าจะไปดูคนงานลงต้นไม้ที่สวนใหม่ นีน่าเอ่ยทักเมื่อเห็นเจ้านายมาดเซอร์ของเธอเดินตรงเข้ามา เราเห็นว่ามีแขก VIP มาที่ร้านน่ะ เลยแวะเข้ามาต้อนรับสักหน่อย แคลร์พูด พร้อมกับส่งยิ้มกลุ้มกลิ่มไปให้จันทรานี ดีเลย จะได้มาช่วยกันแนะนำ วันนี้คุณรดีเขาอยากลองเข้าคอร์สปรับสมดุลล้างพิษดู แม้นีน่าจะรู้ดีว่าแคลร์มาที่นี่เพราะอะไร แต่เธอก็ต้องพยายามฝืนความรู้สึกของตัวเองไว้ ถึงอย่างไรจันทรานีกับธันรดีก็คือลูกค้าของรีสอร์ท เธอต้องบริการอย่างเต็มที่ เรื่องความในใจต้องพักเอาไว้ก่อน เป็นน้องของแฟนเก่าเหรอ คุณคงจะสนิทกับครอบครัวนี้มากเลยสินะ ในตอนแรกแคลร์คิดว่าจันทรานีมาที่นี่ในวันที่ไม่มีกองถ่าย เพราะอยากจะมาเจอกับเธอ แต่เมื่อธันรดีแสดงตัวว่าเป็นน้องสาวคนเล็กของทารา แคลร์ก็อดไม่ได้ที่จะนึกหวั่น รีสอร์ทน่ารักจังเลยนะคะ เจ้าของก็น่ารัก แถมผู้ช่วยก็น่ารักมากด้วย ธันรดีเอ่ยขึ้นในขณะที่แคลร์กำลังพาเธอเดินชมสวนสมุนไพรของรีสอร์ท ขอบคุณมากค่ะ เจ้าของรีสอร์ทผู้ที่เอาแต่สนใจไปยังคนสวยที่พาธันรดีมาเที่ยวยิ้มรับคำชม ส่วนผู้ช่วยของเธอก็ยิ้มแป้นเช่นกัน พี่จันคะ เสียงผู้หญิงสองคนที่เป็นลูกค้าของรีสอร์ทดังขึ้น เมื่อเจอดาราดังที่ชื่นชอบ จันทรานีหันไปส่งยิ้มให้ตามถนัด แล้วก็เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ถ่ายรูปคู่กับเธอ หลังจากนั้นก็มีแขกที่เข้าพักอีก 3-4 คนตามมาสมทบ ต้องใช้เวลาอยู่หลายนาที กว่าที่จันทรานีจะปลีกตัวออกมาได้ นีน่าก็พลอยสนุกไปกับเขาด้วย เธออาสาทำหน้าที่เป็นตากล้องให้กับลูกค้าของรีสอร์ทที่มาขอถ่ายรูป เมื่อเห็นนีน่าสนุก ธันรดีก็พลอยอมยิ้ม ส่วนแคลร์ผู้รักความสงบเริ่มอึดอัดกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้น จึงเดินเลี่ยงออกมา วันนี้แคลร์แนะนำให้ธันรดีกับจันทรานีเรียนรู้วิธีแช่มือแช่เท้าขับสารพิษ โดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมน้ำสมุนไพร การแช่มือแช่เท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรเป็นการระบายพิษออกจากส่วนที่เจ็บป่วยได้ทางหนึ่ง โดยให้เรานำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็นตามอาการของเรา1กำมือมาผสมน้ำ 1-3 ลิตร นำไปต้มจนเดือดประมาณ 5-10 นาที ผสมน้ำธรรมดาให้อุ่นสบาย แล้วนำไปแช่มือแช่เท้า โดยให้แช่ 3 นาที ยกขึ้น 1 นาที ทำทั้งหมด 3 รอบ การทำแบบนี้จะช่วยให้เส้นเลือดขยายตัว กล้ามเนื้อคลายตัว พิษที่มีอยู่ในร่างกายจะถูกขับออกไปที่มือเท้า หรือส่วนของร่างกายที่เราแช่ พร้อมกับดูดประโยชน์จากสมุนไพรที่เราใช้กลับเข้ามา ทำให้ร่างกายเบาสบายมากขึ้น แคลร์เริ่มต้นอธิบายวิธีการล้างสารพิษให้กับแขกผู้มาเยือน รวมถึงผู้ช่วยของเธออย่างตั้งอกตั้งใจ ก่อนที่จะแจกอุปกรณ์ให้กับสาวๆ อันประกอบไปด้วยกะละมังใบเล็กสำหรับแช่มือ และกะละมังใบใหญ่สำหรับแช่เท้า เนื่องจากทั้งสามสาวต่างก็มีอาการร้อนเกิน แคลร์จึงเลือกใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นอย่าง ใบเตย ผักบุ้ง และอ่อมแซบที่ปลูกไว้เองภายในสวนของรีสอร์ทนำมาต้มแล้วแจกจ่ายน้ำสมุนไพรให้กับทุกคน เมื่อต้องจับคู่ช่วยกันทำกิจกรรม นีน่าจัดแจงจับคู่แคลร์กับธันรดี ส่วนตัวเธอเองเลือกที่จะจับคู่กับจันทรานี เพราะอยากจะลองทำตัวเป็นก้างขวางคอแคลร์ดูสักครั้ง ถึงจะยังไม่กล้าบอกรัก ก็ต้องหาทางขัดขวางสองคนนี้เอาไว้ก่อน แต่ธันรดีผู้ติดตามมาด้วยออกปากขึ้นว่ารดีจับคู่กับนีน่าไม่ได้หรอคะ ส่งสายตาเว้าวอน ทำเสียงออดอ้อนตามถนัด ตั้งแต่เห็นนีน่าในร้านกาแฟ ธันรดีก็ลืมความตั้งใจแรกของเธอไปหมด ว่าเธอขอให้จันทรานีพามาที่บ้านพุทธพิชยาแห่งนี้เพื่ออะไร ได้สิคะ แคลร์รีบตอบรับ แล้วเดินเข้าไปหาจันทรานี เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเปลี่ยนการจับคู่ขึ้นมาอีก ใบเล็กวางไว้บนตักค่ะ ช่วยจันทรานีเทน้ำธรรมดาลงไปในกะละมัง พร้อมส่งสายตาหวานไปให้ ทำไมเมื่อวานไม่มาที่กองถ่ายล่ะคะ แคลร์ถามเสียงเบา เพราะยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับคำตอบเท่าไหร่นัก พร้อมกับเทน้ำต้มสมุนไพรร้อนๆ ลงไปผสมกับน้ำธรรมดาที่อยู่ในกะละมัง เธอล่ะทำไมถึงหายเงียบไป จันทรานีพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนตัดพ้อใช้ปลายนิ้วจุ่มลงในน้ำเพื่อวัดอุณหภูมิว่าร้อนเกินไปหรือไม่แล้วจึงค่อยๆแช่ฝ่ามือของเธอลงไปจนมิด แคลร์ยังไม่เข้าใจความหมายของจันทรานีเท่าไหร่นักจึงย้อนทวนคำถามขึ้นมาอีกครั้ง เงียบไป พร้อมกับยกกระมังใบใหญ่สำหรับแช่เท้ามาวางไว้ใกล้ๆเท้าที่เปลือยเปล่าของจันทรานี ใช่ไม่เห็นติดต่อมาบ้างเลย จันทรานีหลบตาต่ำก้มมองลงไปที่กระมังใบใหญ่ซึ่งแคลร์กำลังช่วยเตรียมน้ำสมุนไพรให้กับเธอ เห็นคุณติดงานสำคัญแคลร์เลยไม่กล้ารบกวน เทน้ำสมุนไพรร้อนๆผสมลงไปเรียบร้อยใช้ปลายนิ้วตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำว่าอุ่นกำลังดีแล้วหรือยัง ไม่ใช่งานสำคัญอะไรสักหน่อยก็แค่เพื่อนเชิญไปร่วมงานเปิดตัวคอนโด ที่บอกว่าคิดถึงเมื่อกี้ เธอพูดไม่จริงใช่ไหม จันทรานีหน้าคว่ำยายเด็กเซอร์ของเธอบอกมาได้ว่าคิดถึงถ้าคิดถึงกันจริงก็ต้องส่งข้อความมาหากันบ้างสิไม่ใช่เงียบหายไปแบบนี้แต่ไม่ทันที่เธอจะได้ต่อว่าแคลร์ออกไป ใบหน้าแสนงอนนั้นก็ฉายแววแห่งความประหลาดใจขึ้นมา แคลร์ก้มลงไปจับเท้าเรียวสวยของจันทรานีทั้งสองข้างอย่างเบามือแล้วค่อยๆนำเท้าเรียวสวยคู่นั้นแช่ลงในน้ำสมุนไพรอย่างนุ่มนวล ร้อนเกินไปไหมคะ เงยหน้าขึ้นถาม จันทรานีส่ายหน้าช้าๆส่งสายตาอันอ่อนโยนกลับไปให้ เพื่อนเท่านั้นเหรอคะ แคลร์ถามย้ำให้แน่ใจอีกครั้งในขณะที่ยังนั่งอยู่ใกล้กะละมังแช่เท้าของเธอ ก็เพื่อนน่ะสิ จันทรานีสะบัดเสียงที่ยายเด็กเซอร์ไม่ส่งข้อความมาหาเป็นเพราะเรื่องราวของทาราจริงๆด้วยนี่ถ้าเธอไม่หาข้ออ้างพาธันรดีมาที่นี่แคลร์ก็คงจะเงียบหายไปเลยสินะ สาวเท่มาเซอร์ที่นั่งยองอยู่เบื้องหน้าเงยหน้าขึ้นสบตากับซูเปอร์สตาร์คนสวย แววตาประกายไปด้วยความหวังถ้าจันทรานียืนยันว่าเขาเป็นแค่เพื่อนแคลร์ก็ยังมีสิทธิ์3 นาทีแล้วยกเท้าขึ้นได้ค่ะ หลังจากแช่มือแช่เท้าจนครบ3 รอบแคลร์ก็ขอให้จันทรานียกเท้าของเธอขึ้นแล้วนำผ้าขนหนูสีขาวสะอาดมาช่วยซับน้ำที่เท้าให้อย่างทนุถนอมแม้จะเป็นเพียงแค่ปลายเท้าแคลร์ก็ต้องการจะดูแลเป็นอย่างดีหากปลายเท้านี้เป็นเท้าของคนที่เธอรัก ตลอดเวลาจันทรานีได้แต่เฝ้ามองแคลร์ที่จับต้องเท้าของเธอราวกับเป็นของที่มีค่าเสียเหลือเกินถึงเธอจะรู้สึกเกรงใจและพยายามจะดึงเท้าของตัวเองหนีออกจากมือของแคลร์อยู่หลายครั้งแต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกอยากให้แคลร์ดูแลเธอเช่นนี้ตลอดไป ทำไมนะยายเด็กเซอร์ของเธอถึงได้อ่อนโยนมากขนาดนี้ คุณชอบแคลร์เหรอ อยู่ๆธันรดีก็เอ่ยขึ้น ในระหว่างที่นีน่ากำลังช่วยเธอทำกิจกรรมแช่มือแช่เท้าล้างสารพิษ สายตาของนีน่าเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ยามที่มองเห็นแคลร์ดูแลจันทรานีจนเกินคำว่าลูกค้า VIP ไปหลายเท่าตัว นีน่าสะดุ้งตกใจ เธอไม่คิดมาก่อนว่าจะมีใครพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอออกมาตรงๆ แม้เธอจะเคยนึกสงสัยว่าเมย่า ปริญญาดา หรือแม้แต่ตัวแคลร์เอง อาจจะรู้ว่าเธอคิดอย่างไรกับแคลร์ แต่ก็ไม่เคยมีใครถามเธอแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้ ทำไมธันรดีถึงมองออกแล้วพูดออกมาตรงๆแบบนี้ล่ะ คุณรู้ได้ยังไง นีน่าพยายามฝืนใบหน้าให้เป็นปกติ ตลอดเวลาที่จับคู่อยู่กับธันรดี นีน่าเอาแต่สนใจไปที่คู่ของแคลร์กับจันทรานี แล้วแบบนี้จะไม่ให้ธันรดีจับความรู้สึกของนีน่าได้อย่างไร แต่แทนที่ธันรดีจะพูดสาเหตุที่แท้จริงออกไป เธอกลับพูดออกไปว่า ก็แคลร์เขาน่ารัก ใช่ค่ะ แคลร์เขาน่ารัก ใครอยู่ใกล้ก็คงจะหลงรักเขาได้ไม่ยาก สายตาไร้ความหวังของนีน่ายังคงจับจ้องไปที่แคลร์ ซึ่งตอนนี้กำลังพูดคุยใกล้ชิดอยู่กับจันทรานี คุณเองก็น่ารักเหมือนกัน ธันรดีส่งสายตาแสดงความรู้สึกตามที่พูดออกไป หมายความว่ายังไงคะ นีน่าแปลกใจในถ้อยคำของธันรดี เธอพูดแบบนี้ต้องการจะสื่ออะไร ก็หมายความว่าคุณเองก็น่ารักเหมือนกัน ทำไมไม่ขอแคลร์เป็นแฟนล่ะคะ นีน่าไม่รู้จะตอบธันรดีไปว่าอะไร จะตอบปฏิเสธว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับแคลร์ เธอก็ไม่อยากจะทำตัวเป็นคนปากไม่ตรงกับใจเช่นนั้นอีกแล้ว แต่จะให้พูดมากไปกว่านี้ เธอกับธันรดีก็เพิ่งรู้จักกัน จึงได้แต่ปิดปากเงียบ จนคนรูปร่างสูงเพรียวที่อยู่ตรงหน้าต้องเป็นฝ่ายพูดออกมาก่อน ให้รดีช่วยคุณเอาไหม ยังไงคะ ถ้าคุณมีอะไรให้รดีช่วยก็ยินดี หรือคุณจะโทรมาปรึกษารดีก็ได้นะ เรื่องแอบรักเนี่ยรดีถนัด ส่งยิ้มอย่างมีเลศในไปให้ ธันรดีถนัดซะที่ไหนล่ะเรื่องความรัก ตั้งแต่เกิดมาเธอยังไม่เคยคบใครจริงจังเลยด้วยซ้ำ นอกจากผู้ชายที่เธอเคยควงไปออกงานสังคมไฮโซเล่นๆ ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่บ้าง 3-4 คน แต่ส่วนใหญ่จะคุยกันได้นานไม่เกิน3 เดือน ที่พูดไปแบบนั้น เพราะอยากหาข้ออ้าง ทำตัวสนิทสนมกับคนตัวเล็กน่ารักที่อยู่ตรงหน้านี้ต่างหาก ขอบคุณนะคะ นีน่ายิ้มรับ แต่ภายในใจไม่คิดสักนิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใคร เบอร์โทรอะไรคะ อยู่ๆธันรดีก็หยิบมือถือขึ้นมา เตรียมกดเบอร์โทรของนีน่าไปแบบเนียนๆ พอได้เบอร์แล้วก็ยิ้มกลิ่ม ชวนนีน่าไปเป็นก้างขวางคอผู้หญิง2คนที่กำลังเขินกันไปมาจนหน้าหมั่นไส้
ไปเที่ยวกับจันเป็นไงบ้าง ระดี
พี่ชายสุดหล่อโทรมาถามความคืบหน้าตามที่เธออวดเขาไว้เมื่อวานนี้ว่าจะช่วยประสานรอยร้าวระหว่างเขากับคนรักเก่าให้จงได้ ก็สนุกดีค่ะธันรดีตอบออกไปไม่เต็มปากตั้งแต่มาถึงที่บ้านพุทธพิชยาเธอยังไม่ได้ลงมือทำอะไรตามที่อวดอ้างกับพี่ชายไว้เลยสักนิด
จันเป็นไงบ้าง ระดีรู้ไหมว่าเขามีคนใหม่ไปหรือยัง
พี่ชายของธันรดีพูดตรงเข้าประเด็นและชัดเจนเสมอ หลังจากพูดคุยกันทาราย้ำให้น้องสาวคนเล็กสืบถามจันทรานีให้แน่ชัดว่าตอนนี้เธอเริ่มต้นกับคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างไร้กังวล ไม่มีทางอื่นนอกจากรับปากกับพี่ชายว่าเธอจะหาคำตอบมาให้เขาภายในวันนี้ วันนี้คงยังไม่มีหรอกพี่ทาราแต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็อาจจะมีส่งสายตาหวานเชื่อมให้กันสักขนาดนี้พี่จันของระดีไม่น่ารอด สนุกไหมคะวันนี้จันทรานีเอ่ยถามในระหว่างทางขับรถไปส่งธันรดีที่บ้าน สนุกดีค่ะเอาไว้วันหลังเรามาพักผ่อนค้างคืนที่นี่กันสัก 3-4 วันดีไหมคะ ก็ดีเหมือนกันนะพี่ยังไม่เคยมาพักที่นี่นานขนาดนั้นเลย แสดงว่าพี่จันเคยมาค้างที่นี่แล้วเหรอคะ จันทรานีพยักหน้ารับนึกย้อนไปถึงวันที่แคลร์ใช้ลมจากริมฝีปากกว้างเป่าไล่แมลงปอตัวน้อยที่หลงบินมาเกาะเส้นผมของเธอ แล้วก็เผลอยกยิ้มออกมาจนธันรดีสังเกตเห็นจันทรานีออกอาการอย่างนี้พี่ชายของเธอยังพอจะมีสิทธิ์อยู่ไหมใจหนึ่งก็นึกสงสารพี่ชายขึ้นมาจับใจแต่อีกใจก็อยากให้ผู้หญิงสองคนได้ลงเอยกัน สำหรับธันรดีแล้วไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคนเราก็สามารถมีความรักให้กันได้แต่พอเป็นความรักจากเพศเดียวกันธันรดีจะอินมากเป็นพิเศษเพราะอยากเอาใจช่วยกลุ่มคนที่เหมือนเป็นชนกลุ่มน้อยของสังคมให้สมหวัง พี่จันคิดยังไงกับผู้หญิงที่คบกันล่ะคะธันรดีเอ่ยถามในขณะก้มหน้าก้มตาพิมพ์ข้อความไปบอกแม่กับพี่ชายของเธอให้จัดโต๊ะอาหารเตรียมต้อนรับจันทรานีไว้ได้เลยวันนี้เธอจะอ้อนให้จันทรานีอยู่ทานข้าวกับเธอที่บ้านให้ได้ จันทรานีได้แต่อึ้งไปธันรดีนึกว่าเธอไม่ได้ยินคำถามจึงถามขึ้นมาอีกครั้งพร้อมเงยหน้าขึ้นตั้งใจฟังคำตอบ พี่เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาเห็นผู้หญิงคบกันมาตั้งแต่เด็กมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่คะทำไมระดีถึงถามพี่แบบนี้ ระดีถามดูเฉยๆนะคะแล้วพี่จันเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหมคะสวยขนาดนี้ตอนอยู่โรงเรียนต้องฮอตมากแน่ๆเป็นไปอย่างที่ธันรดีคาดตอนเรียนอยู่ชั้นมัธยมจันทรานีมีทั้งดอกไม้และขนมอร่อยๆมาส่งถึงหน้าห้องเรียนทุกวันทั้งจากผู้หญิงแท้ๆด้วยกันและผู้หญิงที่ออกแนวทอมบอยแต่เธอก็ยังไม่เคยเปิดใจให้ใครสักคน ไม่เคยค่ะ แล้วถ้ามีผู้หญิงมาขอพี่เป็นแฟนพี่จะตอบตกลงคบกับเขาไหมคะ คำถามที่ธันรดีถามออกมาเป็นคำถามที่จันทรานีไม่เคยคิดหากเป็นก่อนหน้านี้เธอคงตอบไปทันทีว่าไม่แต่ทำไมตอนนี้เธอถึงตอบคำถามนี้ไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเธอคงไม่ลังเลแต่ถ้าเป็นแคลร์ล่ะเธอจะตอบตกลงหรือเปล่า ในเมื่อยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดจันทรานีจึงเลือกที่จะตอบคำถามแบบคลุมเครือตามแบบฉบับของซูเปอร์สตาร์ ไม่รู้เหมือนกันสิคะความรักเป็นเรื่องที่ดีแต่พี่ไม่เคยคบผู้หญิงมาก่อนแต่อนาคตก็ไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้อาจจะตอบว่าไม่แต่วันพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ แล้วตอนนี้พี่จันเริ่มต้นใหม่กับใครหรือยังคะ ยังค่ะ คำตอบของจันทรานีทำให้ธันรดีรู้ว่ายังพอเหลือช่องว่างให้พี่ชายของเธออยู่บ้างแคลร์กับจันทรานีคงเพิ่งเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอีกอย่างจันทรานีไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนคนมีชื่อเสียงระดับประเทศแบบเธอคงไม่สามารถเปิดใจคบผู้หญิงด้วยกันได้อย่างง่ายดายหากพี่ชายของเธอจะขอคืนดีก็คงต้องรีบแสดงตัวเสียตอนนี้เลย เมื่อจันทรานีขับรถมาส่งธันรดีถึงที่บ้านเธอก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้จันทรานีอยู่ทานอาหารเย็นด้วยกันถึงขนาดลงทุนโกหกว่าคุณแม่ไม่สบายอยากให้จันทรานีลงไปเยี่ยมเยียนท่านด้วยแถมตอนนี้พี่ชายของเธอก็ไม่อยู่ก็แน่ละสิเขากำลังรีบขับรถกลับมาตอนนี้จะอยู่ในบ้านได้อย่างไร ในที่สุดจันทรานีก็ใจอ่อนตอบตกลง เมื่อเข้ามาในบ้านเธอถึงได้รู้ว่าธารินีไม่ได้ป่วยและธารากำลังเดินทางใกล้มาถึงหน้ารั้วบ้านแล้วพอได้รู้แบบนั้นก็ทำหน้าเหวี่ยงใส่ธันรดีเป็นทีหนึ่งแต่ก็โกรธไม่ลงเพราะธันรดีงัดไม้เด็ดเข้าไปบีบนวดตามเนื้อตัวพร้อมออดอ้อนตามนิสัยน้องสาวคนเล็กผู้ถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กจันทรานีจึงต้องยอมแพ้เอาน่ะกินข้าวกับเพื่อนเก่าสักมื้อไม่เห็นจะเป็นอะไรไหนๆก็เข้ามาอยู่ในบ้านของเขาแล้วนี่นา